สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางนะคะ วันนี้ออกจากบ้านเนาะเราจะไป ร้านชื่อกาแม็กซี่นะคะ เราก็จะไปหาดูของขายเป็นห้างใหญ่มากเนาะ เป็นร้านไม่ใช่ห้างนะคะ เป็นร้านเนาะแต่เป็นร้านที่ใหญ่โตมาก เราก็จะไปดูว่ามีอะไรบ้าง หลังจากที่เราไม่ได้เข้ามาหลายปีเนาะเพราะว่าเขาแพง วันนี้อยากเข้านะคะ ไปดูว่าอาหารไทยมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูข้างๆตรงนี้นะคะ ที่เขาก่อสร้างเนาะ ก็เริ่มก่อสร้างใหม่แล้วนะคะ ตรงชุมชนของเราตรงนี้นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็วันนี้ลบเยอะค่ะ อากาศหนาวเย็นเนาะ นี่ค่ะ
Vilken jävla betongbröt.
นี่ค่ะตอนนี้เขาก็กำลังสร้างเพิ่มนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์เนาะใหญ่โตมโหฬารมาก พี่น้องดูนะคะ อันนี้พื้นฐานแล้วนะคะ พื้นฐานตรงนี้ใหญ่โตมากนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็เข้าอาศัยแล้วนะคะ ก็ประมาณ กี่ห้องเป็นร้อยห้องได้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้ใหญ่โตค่ะ เราจะไปในเมืองไม่ถึงในเมืองค่ะ เป็นร้านขายของนะคะ แต่เป็นร้านใหญ่ๆโตๆเนาะ โอเคค่ะ ตอนเรากำลังจะขึ้นทางด่วนกันนะคะอันนี้ กำลังจะขึ้นเนาะยังไม่ได้ขึ้นนะคะ พี่น้องนานๆเราจะขึ้นทางด่วนสักทีเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศเนาะ อากาศหนาวเย็นนะคะ แต่หิมะไม่ตกค่ะ แต่ว่าลบเยอะเนาะ ก็ค่อนข้างจะลบเยอะ เราจะให้ดูงูตรงนี้อำเภอตำบลนี้ชื่อตำบลงูนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะเป็นตำบลตรงนี้จะมีงูปั้นอยู่สามตัวนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีงูนะคะนี่ค่ะ สีเขียวสีเหลือง สีน้ำเงินนะคะ งู ก็เป็นตำบลงูเนาะก็เลยทำสัญลักษณ์งูนะคะ อ่าเราจะไปทางด่วนกันแล้วนะคะสองข้างทางก็อากาศหนาวเย็นมากค่ะวันนี้ นานๆเราจะไปร้านนี้สักทีนะก็ได้ได้ข่าวว่าร้านนี้อาหารไทยมีเยอะนะคะ ก็จะไปหาดูว่ามีอะไรพอซื้อกลับบ้านได้บ้างเนาะ ของเราก็จะเปลี่ยนเลนซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเมล์ตรงนี้นะคะ แต่มองไม่เห็นเนาะก็ทำกั้นเนาะรั้วกั้นหมด อันนี้ก็จะเป็นสะพานทางด่วนใหม่นะคะ พี่น้องที่มีรั้วกั้น เราก็จะมองไม่ไม่เห็นกันสักเท่าไหร่เนาะ เขาจะทำอยู่ประมาณนี้เนาะ รวมทั้งเลนของรถบัสก็เป็นสามเลนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนี่ก็มองไม่เห็นอีกแหละ มองไม่เห็นกัน ร้านอยู่ไม่ไกลค่ะ อีกแป๊บนึงก็ถึงละ เดี๋ยวภายในร้านเราจะถ่ายให้ดูนะคะว่าเราได้อะไรบ้าง ก็จะเป็นกำแพงกั้นนะคะ จะมองไม่เห็นกันเนาะ ฝั่งนี้จะเป็น แม่น้ำจะไปทะเล เราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ ลงทางด่วนเนาะ แล้วก็จะถึงแล้วเนาะ ใกล้ๆแค่นี้เอง นี่ก็เป็นชุมชนกว้างใหญ่มาก ร้านก็อยู่ข้างหน้านู้นนะคะ ข้างหน้านู้นค่ะ ร้านใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ อยู่ข้างหน้าเรานี่ค่ะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ร้านใหญ่ร้านใหญ่ค่ะ ร้านนี้ก็ถูกนะคะพี่น้อง เนี่ยของร้านนี้จะถูกค่ะ ถูกมาก แต่เราจะไปร้านข้างหน้านู้นเนาะ ร้านใหญ่มาก นี่ร้านนี้ร้านนี้ ใหญ่และแพง แต่เราไม่ได้มานะ เราจะดูร้านอาหารไทยค่ะ อาหารไทย ร้านนี้นะคะ เราจะมาดูอาหารไทยนะคะ พี่น้อง ร้านข้างในนี้นะคะ เราจะเข้าไปดูอาหารไทย เพราะว่าเขาจะมีอาหารไทยหลากหลายอย่างเนาะข้างในนี้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้คริสต์มาสนะคะ จัดเป็นคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อ เราจะซื้ออันนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นสำหรับเขาเชิญการ์ดแต่งงานเนาะ เป็นการ์ดแต่งงานเนาะ เดี๋ยวเราจะหาดูอันนี้นะคะ พี่น้อง สวยงามมากนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ จัดได้สวยงามมากนะคะ แต่ว่าราคาอยู่ที่สามร้อยนะคะ ห้าสิบ สวยงามร้านนี้เขาใหญ่มากนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราดูรออีกคนนึงยังไม่มา สามียังไม่เข้ามานะคะ สวยงามมากพี่น้อง ดูนะคะ สวยงามมาก สวยงาม สวยงามนะคะ โอ้ย สวยงามมีเยอะค่ะ มีเยอะมากนะคะ พี่น้อง โอเค ขอบคุณมากมายที่มาส่งกำลังใจนะคะ